สามารถพูดกับภูเขาไฟได้ เขาจะยับยั้งมัน ด้วยวิชาอาคมที่เขามี มีคนไปเตือนว่าออกไปไม่เป็นไร เขาเรียนวิชาอาคม ก็ภูเขาไฟกว่ามันจะระเบิดนะมันสะเทือนนะ จะดังก็ มันสะเทือนไปเป็นหลายๆกิโลนะกว่ามันจะระเบิด แล้วสุดท้ายชาวบ้าน13คนก็ประชุมกันว่า ต้องไปชวนออกมาแล้วไอ้หมอเนี่ย เอาไว้ไม่ได้แล้วมันสะเทือนมันจะระเบิดอยู่แล้ว คือตกลงกันว่าถ้าหมอนั้นไม่มาก็ต้องอุ้มแล้ว เพราะทุกคนมั่นใจอาคมอะไรก็เอาไม่อยู่หรอกถ้ามันคลางอย่างนี้แล้วมันคลางแล้วภูเขาไฟอ่ะ ถ้ามันคลางอย่างนี้อาคมขนาดไหนก็ไว้ไม่อยู่นอกจากกุดรัตของอัลลอฮ์เท่านั้น นี่ก็เข้าไป ท่านรู้ไหมเราทำไงอัลลอฮ์กวาดหมดเลยทั้ง13บวกหมอคนหนึ่งกลายเป็น14คนกลุ่มแรกที่ถูก ความร้อนของภูเขาไฟเข้าไปเผาไหม้หมดเลย นะครับ ผมผ่านหาดใหญ่ตอนหลังน้ำท่วม2 วัน อัลลอฮฺอักบัรผมดูแล้วเนี่ย นี่มันน้องๆจากเกียร์มัดเลยนะ คนเดินไปเดินมาเสื้อผ้าเสื้ออะไรแบบบางทีกระดุมก็ไม่ใส่แล้วมัน คนมันไร้สติกันหมดแล้ว เรานั่งคิดนี่แค่มา3 เม็ดนะ เนี่ยแต่อัลลอฮ์ให้มา30 เม็ดล่ะ อัลลอฮ์ให้มา20 เม็ดจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ ปกตินะปกติผมขับรถในหาดใหญ่เนี่ยจากยะลาหาดใหญ่ก็อยู่ประมาณชั่วโมงนึงชั่วโมง20 นาทีชั่วโมงครึ่งอย่างสูง แวะเข้าหาดใหญ่วนวนวนแล้วก็ไปที่หนึ่งหาดใหญ่ก็วนประมาณครึ่งชั่วโมงก็แป๊บเดียว วันนั้นจะขับผ่านเมืองหาดใหญ่คือผมไม่ได้ไปทางบายพาสไปทางกลางเมือง3 ชั่วโมง ความรู้มันมั่ว หน้าแต่ละหน้านี่นะหน้าคนหน้ามนุษย์วันนั้นแต่ละหน้าเนี่ย หาความสุขเท่านิ้วก้อยก็ยังไม่ได้บนหน้านะ หาความสุขแค่นี้ที่เสียบไว้ตรงไหนยังหาไม่เจอเลย โอ้ยก็นั่งคุยกัน2 คนในรถ 2-3 คนนะมั้ง นี่แกคิดดูภาพตรงนี้มันออกมายังไง แต่ถ้าเกียร์มัดมันจะเป็นยังไง นี่แค่น้ำมาแล้วก็น้ำไม่ได้รุนแรงมโหฬารอะไรนะครับ แค่มา 3-4 เมตรนะ ถ้าเกิดมันมาแบบน้ำแดงแล้วก็ว่าน้ำร้อนหรือมันมาแบบ ผสมกับงูเท่าคออูฐน่ะ แมงป่องสักเท่าลาวนี่อะไรมันจะเกิดขึ้น <coughs> พี่น้องที่มีเกียรติฉะนั้นนะครับเราต้องเข้าใจนะเราต้องเข้าใจว่า งานดะวะห์คืองานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำคัญที่สุด อัลลอฮ์